บรรยากาศหน้าวัดเจดีย์หอยครับผม เป็นภาษามอญภาษาพม่าด้วยนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้าหน้าวัดนะครับ วัดเจดีย์หอยนะครับ นี่ ลานจอดรถนะครับ นี่วัดเจดีย์หอย ตรงนี้คือข้างหน้านะครับ เข้าไปข้างในก็จะมีเจดีย์หอยขนาดใหญ่ตั้งอยู่นะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีร้านพ่อค้าแม่ขาย นะครับ ไปสุดซอยนู่นนะครับ นู่นก็จะเป็นเจดีย์อยู่ ตรงนู้นนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ คนในพื้นที่นะครับ ก็มีรายได้นะครับ เพราะว่าคนมาเที่ยววัดเขาก็มา ซื้อข้าวซื้อของนะครับ
ครับเดินเข้ามาครับสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเจอหลังคาสีแดงครับด้านขวามือ ครับ ก็มีคน เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ เดินเข้ามาดู เขาทำอะไรกัน
สติเยอะๆเกิดมาเป็นคน ข้อที่สองตั้งสติเยอะๆมีสมาธิมากๆใช้ปัญญาคิดทบทวนว่า พ่อแม่สำคัญที่สุดในโลกถ้าผู้ชายไปด่าผู้หญิง จะเสียหายที่สุดเพราะผู้หญิงและแม่เรา ผู้หญิงไปด่าผู้ชายจะเสียหายที่สุดผู้
คนก็จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับกับหลวงพ่อครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ ของหลวงพ่อของทางวัดนะครับ ครับเยอะแยะมากมาย นะครับ หลายตู้หลากหลายเลยนะครับ วัตถุมงคล นะครับ โอ้ ตะกรุดไผ่ตันนะครับ เป็นเครื่องรางตะกรุดไผ่ตัน ครับ เหรียญต่างๆ พวกล็อกเก็ต ของหลวงปู่หลวงพ่อนะครับ ราคาก็มีบอกแปะไว้ที่เหรียญ ทุกเหรียญ นะครับ ฝั่งด้านนู้น นะครับก็จะเป็น ที่สักยันต์นะครับสำหรับใครที่ชอบ ใน ศิลปะบนเรือนร่างนะครับ ใครที่ชอบสักยันต์ต้องลองมาติดต่อดูนะครับ
อ๋อ
นะครับ มาต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับก็คือโบสถ์นะครับ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับข้างใน ก็ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่โตนะพื้นที่ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับ เดินเข้ามาครับซ้ายมือเราก็จะ เจอโบสถ์ก่อน ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น เจดีย์หอยนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเจดีย์หอย เดี๋ยวเข้ามาดู ข้างในโบสถ์ก่อนนะครับ จุดนี้ก็น่าจะเป็น ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่เอาไว้ บริการแก่ ผู้มาวัด มาเที่ยวชมนะครับ ร่วมทำบุญแล้วก็ เอาไปไหว้พระข้างในโบสถ์นะครับตามกำลังศรัทธาเลยนะครับผม นี้ ไปครับ เดินเข้ามาภายในโบสถ์ ที่ วัดเจดีย์หอยนะครับอยู่ที่ อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาเที่ยวได้ครับผม นี่ครับ องค์พระพุทธรูปในโบสถ์ ใหญ่มากนะครับ นี่เข้ามาดูใกล้ๆ สวยใหญ่มาก หุ่นขี้ผึ้ง หลวงปู่หลวงพ่อ น่าจะเป็นเจ้าวาดองค์เก่าหรือเปล่า หรือองค์ปัจจุบัน ไม่น่าใช่องค์ปัจจุบันนะ น่าเป็นเจ้าวาดองค์เก่า ครับฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่ถวายสังฆทานนะครับลงมาจากอุโบสถ ก็จะเป็นศาลานะครับซึ่งติดกับ เจดีย์หอยนะ ก็จะมีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ไว้แก่ให้แก่ผู้ที่มา วัดมาทำบุญ นะ พระปางนาคปกนะครับฝั่งนี้ นี่ เจ้าตูบไปทำอะไรตรงนั้น พระปางนาคปกนาคนาคเจ็ดเศียรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น นี่นะครับที่เขาเรียกว่าเจดีย์หอย เดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน ไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่าครับ อืม ก็เป็น ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ เป็นคล้ายๆแบบพวกอิฐมวลเบาอะ ใหญ่นะ ใหญ่เหมือนจะหนักแต่ไม่หนักนะ ครับ กองเลยอะฝั่งนู้นด้วย รอบเจดีย์เลยอะนู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็มี เป็นกองดินเลยอะนะ ครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อน
นะครับตรงนี้ก็มีป้ายห้ามขึ้นนะครับห้ามเข้าไปแต่ว่าขออนุญาตหลวงพ่อแล้วครับอยากขึ้นไปชมขึ้นไปดู หลวงพ่อท่านอนุญาตนะครับ ท่านอนุญาตแล้วก็ขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ก่อสร้างอยู่นะครับมันไม่สะดวกนะครับถ้า ปล่อยให้แบบ คนขึ้นมาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันจะอันตรายนะครับ นะครับ เป็นคล้ายๆ หินคล้ายๆ ปูนปั้นขึ้นมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ จะเป็นพระพุทธรูปแต่ละปางแต่ละปางนะครับที่ประดับไว้ข้างๆเจดีย์นะครับ ถ้าทำเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็คิดว่าจะสวยครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับสูงใหญ่มากนะ ขับรถมาจากไกลๆก็มองเห็นนะครับโดดเด่นตั้งเป็นสง่าเลยนะครับ มันก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จดีเท่าไหร่นะครับ มุมด้านล่าง กอง เหมือนกองดินเลย ครับ เป็นรูปพระปางต่างๆนะครับ ประดิษฐ์ ไว้ข้างๆ ยังไม่เสร็จครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้ขึ้นมาดูแล้วแหละ นะครับ ยังมีพี่ พี่ๆช่างอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ตรงปลายยอดกำลังทำอยู่กำลัง แต่งเติมอยู่ เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปแล้วนะครับ นี่ครับเบา เบาหวิวนะครับ นะใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ แต่ว่าไม่หนักนะครับ ไม่หนัก นะ เนี่ย ไปแล้วลงไปก่อนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะ ก็ถือว่าได้ขึ้นมาดู
รูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดก็จะ เอาไว้ให้คน มากราบไหว้บูชานะครับธูปเทียนดอกไม้ก็อยู่มุมนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขายของนิดๆหน่อยๆนะครับของชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวเข้ามาต่อกันในวิหารหลวงพ่อพุทธมงคล นิมิตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นะครับโซนด้านนี้ก็จะเป็น นะครับพระพุทธรูป นะครับ นี่ครับ เป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะ นี่รอยพระพุทธบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อทองกลึงนะครับสุนโรนะครับ วัดเจดีย์หอยนะครับ อาจจะมีแสงนิดนึงนะครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับ นี่ครับน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะ อืม นี่ครับ แปลกตาดีนะผมว่านะ ก็สวยๆแปลกๆดี เป็นพวกโซนของเก่านะครับโซนแบบของพิพิธภัณฑ์นะ ครับ
ตัง ทีฆรตัง
ภาพปาฏิหาริย์
ทีกายะ สุขายะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน
เป็น
พร้อมด้วยของบริวาร
ถ้วย ถ้วยโบราณนะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์
นี่ครับถ้วยโบราณ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ของโบราณนะครับ
จงรับ
กาบหอยนะครับ
เพื่อประโยชน์
พวกเปลือกหอยนะครับ
เพื่อความสุข
จับไม่ได้นะครับไม่ให้เขาห้ามจับนะ
เพื่อความเจริญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
โอ้โหสายมูครับ
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ฝั่งนี้ <coughs> นะ
มีบิดามารดา
ฝั่งเทพฝั่งพราหมณ์นะครับ
ปู่ย่าตายาย
ฝั่งเทพฝั่งพราหมณ์
ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
นะ พวกหม้อพวกเตาของเก่านะครับนี่ครับ
สาธุ
กระดูกอะไร ช้างหรือเปล่าเนี่ยตัวใหญ่แบบนี้ ไม่รู้เลยเขาไม่ให้จับนะครับ เดี๋ยวไปมือบอลนะ
จับด้วยลูกจับด้วยจับด้วยกัน อ่ามาเร็วๆตัวเล็กมาเร็วๆตัวเล็กสองคนอ่ะ
โอ้เยอะแยะเลย นะครับ
สาธุ สาธุ
เป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะ
มามามาลูก
นี่ครับ
ไหวไหมสาธุวางบนผ้านี่มาวางบนผ้านี่
วัดเจดีย์หอยนะครับ
วางตรงกลางลูกมา เออ
ฝั่งนู้นก็จะมีคนมาทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวอาตมาท่องคำวยถาคุณโยมเตรียมตัวกรวดน้ำนะ
นะ พวกเครื่องปั้นดินเผาครับ
ยะถา
หม้อ
วริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
นะ
นะครับ เดี๋ยวเข้ามากราบไหว้พระในพระอุโบสถนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ วัดนี้ก็ชื่อว่าวัดเจดีย์หอยนะครับ อยู่ที่ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมนะครับ ผมใครที่ เดินทางผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่ใกล้นะครับ ไม่ได้ไปที่ไหนนะครับ วันหยุดก็ มาเที่ยวก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเที่ยวตามวัด นะครับชอบทำบุญตามวัดวาต่างๆนะครับ ไหว้พระเจ็ดวัดไหว้พระเก้าวัดนะครับ หลวงพ่อทองกลึงนะครับ สุนทโรนะครับ ชื่อท่านนะครับเป็น เจ้าวาด องค์ปัจจุบัน นะครับ ที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่แรกๆนะครับ อยู่ที่อาคารสีแดงนะครับ ที่ท่าน ได้ เทศน์ นะครับ อบรมสั่งสอนนะครับ หรือว่าเทศให้ญาติโยมโปรดญาติโยม นั่นแหละครับท่าน ก็เป็นศิษย์หลวงพ่ออุตตมะนะครับ ประวัติท่านนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรอด นะครับ วัดเกินนะครับ ที่ท่านได้ไปศึกษาเราเรียนวิชามา ครับท่านก็เป็นคนเชื้อสายมอญนะครับ ได้สอบถาม กับ ป้าๆนะครับ บอกว่าเป็นเชื้อสายมอญเก่านะครับ ผมก็ ว่าแปลกๆนะครับ เพราะว่าวัด ตั้งแต่ที่เดินเข้ามาก็จะมีภาษามอญมีภาษาพม่า แล้วก็ เพื่อนบ้านเรานะครับ เมียนมานะครับ พม่าก็ถือว่าเยอะนะครับ วันหยุดวันอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ที่มาเที่ยววัดนี้นะครับ เพราะว่าเป็นวัด มอญนะครับ ครับวัดเจดีย์หอยนะครับ อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมนะครับ แวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อุดหนุนสินค้าซื้อของช่วยชาวบ้านนะครับผม